ณเดชน์ญาญ่าจะกลับมาเล่นละครคู่กันในรอบสองปี
ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าจิ้นแน่นอนนะคะ อันนี้จิกหมอนชัวร์ๆนะคะ เรื่องนี้ค่ะเล่ห์ลับสลับร่างนั่นเองนะคะ เรื่องนี้นะคะพี่แหม่มทิติมาก็ได้จับคู่จิ้นคู่นี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรื่องนี้นี่เรียกว่าจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เล่นเป็นกันและกันทีเดียวนะคะ คืออะไรคะ
อะไร
สลับสลับร่างกันค่ะคุณหมายถึงว่า
อ๋อตกใจ
น้องณเดชน์เนี่ยจะเล่นเป็นน้องญาญ่าน้องญาญ่าจะเล่นเป็นน้องณเดชน์อย่างนี้นะคะโอ้โหแค่ฟังก็เนาะน่าดูแล้วเนาะ
เล่ลับสลับร่างเหรอ
ใช่ค่ะ นานๆจะได้มีละครที่แบบกลับมาแบบนี้แล้วคิดดูสิคะน้องณเดชน์แต่งเป็น
อ่ะ
ญาญ่าเอ๊ะยังไง
ฟังเสียงดูหน่อยสิ
<laughs> ตอนนี้เราได้กลับมาเล่นละครด้วยกัน แล้วเราก็จะได้เล่นเป็นซึ่งกันและกันด้วย
นั่นน่ะสิครับยังไงนะครับเขาก็บอกว่าเป็นเหมือนกับว่าต้องสลับร่างกันครับคือจิตวิญญาณของญาญ่าเนี่ยมาอยู่ในร่างผมส่วนจิตวิญญาณผมไปอยู่ในร่างผู้หญิงเป็นคนที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
แข่งกันเก่งอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยสวรรค์โดนบันดาลให้สลับร่างกันเพื่อมาเรียนรู้ชีวิต่
ใช่ค่ะ ใช
ซึ่งกันและกัน
ต้องเล่นเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ได้เล่นเป็นกระเทยแล้วหนูก็ต้องเล่นเป็นผู้ชายไม่ใช่ทอม
ใช่อันเนี้ยยากครับผม
จะ
เกาตูดแคะขี้มูกอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ญาญ่าทำนะครับผมผมก็ต้องไปลอกน้องมาเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ น่าเกลียด
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ทำ
โอเค ก็จริงๆก็มีหลายๆคนก็อยากให้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยดีใจครับน่าจะสนุกน่าจะสนุก
หนูว่ามันต้องมันต้องมันแน่เลยค่ะ ใช
ก็อ่ยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยกันครับผม
นี่ฮะเอารอดูนะครับนี่หลายคนรอคอยแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกเย็นเดี๋ยวนี้ผมจะลงไปนั่งข้างล่าง